พอดีมี เอฟ ซี ส่งของมาให้แพนเค้กนะครับเดี๋ยวเรามาโทรหาแพนเค้กกันเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ร้านกาแฟนะครับ สงสัยไม่สงสัยไม่ได้ยินเสียงครับไม่รับไม่รับโทรศัพท์เลย นะเราไปหานางที่บ้านกันดีกว่า ไม่ต้องโทรแล้วนางอยู่ร้านข้าวนี่แหละครับเดี๋ยวเราไปเอาของไปให้นางกัน เออนางนั่งอยู่นั่นนะครับ เดี๋ยวเราเราไปกินข้าวกันด้วย นะครับเขาฝากพัสดุมาให้แพนเค้กเดี๋ยวเอาไปให้นางกันนะครับ ทำอะไรอะ ทำไมโทรหาไม่รับอ่ะ
ดูแล้ว
อะไรนะ
แกไม่รับสาย
เธอไม่รับสายเราเราโทรหาเมื่อกี้
รับแล้วแกไม่โทรหา
ใช่เหรอ
โทรหาแกแกไปไหนไม่รู้แก
เหรอ
ไม่รู้ตัวเองนะ
จริงเปล่ากินข้าวยังคะ
แอมรักตัวเองนะ
กินข้าวยัง
ยัง
ไม่กินนะ
ตัวเองค่าสวยไหม
สวยสวย
นี่ค่าใส่สวยไหม
ใส่โอ้เสื้อที่ไปซื้อมาเมื่อวานใช่ไหมสวยจังเลย
รักจุ๊บ
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึง
ฉันรักเธอ
จริงเปล่า
เธอรักฉันไหมเปล่า
<laughs> รัก เอฟ ซี ไหมเนี่ย เอฟ ซี เอาของมาให้
เอฟซีค่ะ
อ่ะ ขอบคุณคุณปุ้มปุ้ยมากนะครับที่ส่งของมาให้แพนเค้กนะครับอ่ะเปิดดู
รักเธอนะ
ส่งอะไรมาให้
เป็นไรอาม
โอ้โหแกะงี้เหรอเอาแกะแกะแกะมันต้องเอามีดมีดมันง่ายกว่าปะ โอ้โห
ไม่ไม่เอา
ส่งพลังจัด โอ้โห
อามซอยสาม
มันไม่ได้เขียนว่าอาร์มซอยสามเลยเหรอ
อ๋อมันเอาตุ๊กเทปติดใช่ป่ะ
เออมันเอาพัดเทปติดไว้ โอ้โหส่งพลังมาก
อืม
แรงเยอะ
กูแก่แล้วไม่ไปได้เลย
โอเค
พบมีเล็บ
มีเล็บป่ะ
<laughs> เล็บแข็ง ตัวเอง
ว่าไงเดี๋ยวให้คุยกับ เอฟ ซี เอาไหม
ตัวเอง รักข้าไหม
รัก
คุยว่างเปล่า ไปโรงเรียนไหม
แพนบายบาย เอฟ ซี ก่อนเร็ว นี่ เอฟ ซี ที่เขาส่งของมาให้นะ
อ่ะเปิดดูแล้วนะ ป๊าด คุยค่ะ
เนี่ยครับ เอฟ ซี เขาคุยอยู่
เรื่องนอนไม่หลับเก็บไปฝันเรื่องราว
ร้องเพลงให้ฟังด้วยเนี่ย
หัวใจว่าไง ไม่หลับไป
ขอบคุณเอฟซี
กล้วยฉาบแสนอร่อย
นี่กล้วยฉาบแสนแสนอร่อย
ตอนเย็นๆมือๆก็ชอบตก
กล้วยชากล้วยฉาบแสนอร่อยครับ กล้วย กล้วยเบรกแตกอ่ะ
กล้วยฉาบ เค เอฟ ซ
เขาเรียกว่ากล้วยีแบก <laughs> เบรกแตก
จะฝากบอกว่า ถึงตัวเองนี่คือหัวใจ บอกให้นะ กูท้องแล้วอะ
นางเล่นกับ เอฟ ซี จะได้วางไหมเนี่ยวันเนี้ย <laughs> น้าแพนจะได้วางปะ
วันนี้ค่ะ เอฟ ซี ฉันเอากล้วยมาให้ ขอให้ติดตามท้องไวๆกล้วยนี่อร่อยกำลังอร่อย
ด้วยดิ
หืม
ขอหน่อย อืม ขอบคุณนะ บ๊ายบายให้ เอฟ ซี ก่อนเร็ว แพน
หืม
บ๊ายบาย เอฟ ซี ก่อน ส่งจุ๊บด้วย โอเค